วันนี้เราจะมารีวิวคันพี่เล็กนะครับ
สภาพไปแล้วก็สามหมื่นกว่า
นี่พี่เล็กขี่กันอยู่สองคนในชลบุรีครับตอนนี้ อำเภอเมืองนี่ของพี่เล็กจะเป็นสีดำนะครับล้อแม็กนี่ อันนี้ล้อแม็ก ล้อแม็กก็สวยอีกแบบนึงนะอันนี้เราเป็นล้อซี่ลวดใช่
ว่าจะไปลงยางให้มันเล็กอีกหน่อย
ล้อแม็ก
ก็จะไปลงยางเบอร์เล็กอีก หมดอายุแล้วยาง
ตอนนี้น่าจะมีแค่สองคันนะครับอำเภอเมืองเห็นอยู่แค่นี้ ร้อยห้าสิบฮะร้อย เอ็น อาร์ ร้อยห้าสิบ อาร์ จำพี่เล็กจะเป็นลายหลังแหละของผมจะเป็นลายแรกจริงๆไม่ใช่ลายแรกเลยนะอันนี้เป็นลายสองด้วย
ลายที่สอง
ลายแรกจะเป็นไม่มีน้ำเงินตรงนี้
ลายแรกจะไม่มีคาดน้ำเงิน
ใช่ไม่มีคันน้ำเงิน
ไม่มีคาดน้ำเงิน
ใช่แต่ว่าสติกเกอร์มัน
จะจะเป็นจะเป็นสติกเกอร์ยาวงี้
ใช่อาหาไม่ได้ด้วยสติกเกอร์นั้นนะก็เลยต้องใส่ลายนี้
อันนี้ลายสองลายสองสวยฝ่า
นี่ ใช่
ลายแรกมันจะเป็นยาว
ลายแรกมันจะจืดๆหน่อย
ใช่
เออ
มันไม่มีคาด
นี่ สองคันนะครับตอนนี้เรามีคู่หูกันอยู่อย่างนี้ ตอนนี้ก็เริ่มราคาขึ้นอีกแล้วครับไม่รู้ใครไปซื้ออะไรมาเล่นนะครับนี่ของพี่เล็กก็จะไหมขาว มีกระจกข้างน่ารักน่ารัก
ตรงข้างไว้กันกันตำรวจ
<laughs> นี่รถลุงก็นี่เลยนี่ Daily Use อันนี้ท่อเดิมโรงงาน
เดิมปลายที
อันนี้ท่อเดิมเหมือนกันเดิมโรงงาน เอช อาร์ซี
ไงครับ
<laughs>
ว่า
เก็บสภาพนะครับสองคัน
อะไรนะ
เก็บสภาพ
รถแต่อยู่บ้านตอนนี้พี่อยู่ร้านรถอยู่บ้านรถอยู่ร้าน
เดี๋ยววันไหนจะรีวิวนะครับว่าคันไหนทำอะไรไปบ้างนะครับซื้อมาแล้ว
บ้าน
ทำอะไรไปบ้างงบเท่าไหร่ครับซื้อรถเท่าไหร่เดี๋ยววันไหนมาเจาะถ่ายเจาะพี่เล็กอีกทีหนึ่ง
ได้ได้ ตอนนี้อยู่ไหนอะ
นี่ครับสาวก N Pro แว้นยุคเก้าสิบนะครับสองจังหวะ
บ้าน
ยุคเก่าโอเค
เดี๋ยวพี่ สักพักพี่กลับเข้าไปบ้านเดี๋ยวพี่
เจอกัน